โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะพบกับผมคุณปอนในรายการสกาเลอา Channel นะ ถ่ายยังวะ เออถ่ายแล้ว เอ้ยชื่อตรงนี้ เออ วันนี้ก็จะมาพูดอะไรเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับ Channel ของผมนะฮะ นี่จะให้ดู ตอนนี้คนติดตาม 15 คนใช่ไหม ดู 1 เดือน 5 ครั้ง คนดู 1 เดือน 23 ครั้ง 22 ครั้ง 5 วันที่ผ่านมา 12 ครั้ง 5 วันที่ผ่านมา 13 ครั้ง 4 วันที่ผ่านมา 14 ครั้ง 3 วันที่ผ่านมา 20 ครั้ง แล้วดู 3 วันที่ผ่านมานี่ 112 ครั้ง มันเป็นประวัติศาสตร์มาก คือไอ้พวก Minecraft ฮอน อะไรที่มันไม่ค่อยมีสาระอย่างเงี้ย เออ เป็นเกี่ยวกับเกมเงี้ยเนาะ เออ น้อย ตกลงพวกแกชอบแนวหื่นๆแบบนี้ใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวผมจัดให้ ไว้เจอกันคลิปหน้า โอเคงั้นก็วันนี้ก็ขอมาพูดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ